ของกินก็อยู่ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ท่านใดเดินอยากจะมา กินของกิน กินของอร่อยนะครับ ก็ มาเดินได้นะครับ ของกินของอร่อยที่นี่ก็เยอะนะ ร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะแยะเลย กับข้าวพวกของสดของ อาหารนะสำเร็จรูปส่วนมากในเนี้ยเยอะเลยนะครับ ปลานิลลุยสวนนะ ยำ ของกินอร่อยอร่อยเยอะเลยตรงเนี้ย เนี่ยครับ ของกินเยอะตรงเนี้ย ก็ทะลุมาทางนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้าอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นของโกดังญี่ปุ่นนะ ที่มีเต็นท์ตรงเนี้ย ท่านไหนเคยเดินโกดังญี่ปุ่นมือสองก็จะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะ ของด้านใน ของเขาเปิดตู้เปิดโกดังมานะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนิดนึงนะ ประมาณนี้ โอ้ขอโทษ เราจะรื้อจะขนไปนะ พลาสติก แก้วน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประมาณโกดังญี่ปุ่นครับ ก็จะมีพวกเครื่องเซรามิก แก้ว มีทุกอย่างนะของโกดังญี่ปุ่นนี่คือมีครอบคลุมเลยนะ แต่ก็ของก็ค่อนข้างเก่านะผมว่า นี่พวกนี้เป็น สายอะแดปเตอร์สายชาร์จ เป็นพวกหูฟัง 50 บาทนะครับ เสื้อผ้าสวยว่ะ ตัวละ40 บาทนะ40 บาทนะเสื้อผ้ามือสองนะครับ ตรงนี้ก็คือ เปิดตู้โกดังญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ คือตรงจุดเนี้ยเท่าที่ผมดูนะครับ ก็จะเป็น สินค้าจากโกดังญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย บางทีเขาจะเหมาเป็นกระสอบเป็นชุดเลยนะ แล้วเขาก็จะเอามาขายประมาณนี้นะครับ เนี่ย ใช่หมดเลยเนี่ย ของจากโกดังญี่ปุ่นนะครับ ยาวไปถึงโน่นนะ เขาเริ่มเปิดไฟกันแล้วนะ เนี่ยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตลาดมือสองนะครับ ส่วนที่เป็น โกดังญี่ปุ่นนะ ส่วนนี้เขาเรียกว่าโกดังญี่ปุ่น เพราะว่าเหมือนโละมาจาก โกดังญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเหมือนเอาของในโกดังญี่ปุ่นมาขายนะครับ นาฬิกา ตู้เย็น เครื่องซักผ้าก็มีนะครับ เนี่ยของโกดังญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ไฟท้ายรถยนต์นะ ไฟเลี้ยวไฟหน้า คือเหมือนเป็น 5 บาท <laughs> ขายได้เหรอเนี่ย ผมก็เชื่อนะว่ามันขายได้นะท่านผู้ชม นี่พวกนี้ก็10 บาท เนี่ย10 บาท ก็เป็นเหมือนของเอาทิ้งอะ10 บาท อะไหล่เครื่องมือช่างนะครับ ถือว่าเก่ามากอะบางที่มันจะใหม่กว่านี้นะ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็น มีธงของญี่ปุ่นนะครับ หมายถึงว่าอาจจะเป็น แหล่งรวมของ เครื่องมือช่างของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ สินค้าในโกดังญี่ปุ่นนะครับซะส่วนมาก นะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ตรงนี้ 10 บาทนะครับ เดินมาจนถึงท้ายๆแล้วนะครับนี่ โอ้โห เยอะเยอะมาก นี่ขนาดว่าพ่อค้ากลัวฝนนะ ดู
ผิวยังไงผิวขาวเพราะว่าเราเดียว
ถ่ายคลิปเยอะก็เมมเต็มนะท่านผู้ชม เก็บคลิปไว้ในเครื่องเยอะเกินไปก็เครื่องช้าเครื่องอืดนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ มือสองตลาด เดอะมิลล์รังสิตนะครับปทุมธานีวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมไปซอยที่สองนะ
สวยไปที่ใจทุกคนนะ
เสื้อผ้ามันก็มีนะอยู่ตรงกลางอะตรงนี้40 บาทเอง ตอนแรกตั้งใจจะไป ตลาดเดอะแกรน ตลาดแกรนอยุธยานะครับ แต่ว่า เห็นฝนมันตั้งเขามาผมก็เลยถอดใจนะครับ แล้วก็ไม่ไปนะ เพราะต้องเดินทางไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเดินดูตรงโน้นก่อนนี่ ตรงโน้นอะไรเอ่ย เสื้อผ้า100นะ เดี๋ยวเดินซอยที่สองแล้วกันนะครับ
ได้ไม่รู้อะไร
บางทีก็ไม่ได้เดินเข้ามาในซอยตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าซะมากกว่านะครับผมก็เลยไม่ได้เดินเข้ามา แต่วันนี้ก็จะพยายามเดินเข้ามานะ เพราะว่ามันไม่มีตลาดอย่างอื่นแล้วอะ อ๋อนี่เป็นไฟอ่ะ อันนี้แอมจิ๋วของเขาอ๋อเขาห้ามถ่ายรูปนะผมจะไม่ถ่ายนะครับ
ปกติอะนะผมจะเปิดตู้นะผมจะเปิดตู้ ซัมซุง3
โมเดลญี่ปุ่นนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นตัว เป็น การ์ตูนดังญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินอ้อมไปทางโน้นนะเพราะว่าตรงนี้ จริงแล้วมันจะเป็น เสื้อผ้านะแต่ว่าวันนี้ก็น้อยลง น้อยลงเยอะเลยเพราะว่าคนกลัวฝนกันนะ เนี่ยตลาดรู้สึกตรงนี้จะไม่มีของเลย โล่งไปหมดนะ เนี่ยก็ตลาดนี้ก็มีทั้ง ตลาดของกินนะครับที่อยู่ส่วนตรงกลางนะครับ เขามีหลังคาให้เรียบร้อยนะของอร่อยเยอะเลยนะครับแล้วก็ของเก่าก็อยู่ริม ด้านหน้าด้านข้างนะครับ เป็นการจัดตลาดที่โอเคอยู่นะแต่ว่าวันนี้ บรรยากาศอึมครึมนะครับก็อาจจะกลัวฝนนะแต่คนก็ยัง คนก็ยังคึกคักอยู่นะครับเนี่ย ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น โกดังญี่ปุ่นนะครับอีกโซนหนึ่งนะครับ เขาเรียกขยะไฮโซแล้วกันนะครับตรงนี้ ผมว่ามันมืดมาเหมือนกันนะ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม20 บาทนะครับนี่เสื้อผ้า20 บาทนะครับ ขยะไฮโซนะครับส่วนนี้ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับ ขยะของเก่านะครับ โอ้ เตะไฟก็ซะแล้วนะครับนี่ อยากได้ตัวไหนลื้อเอาไปเลย มันเป็นขยะไฮโซนะครับสินค้ามือสอง คลองถมเดอะมิลล์รังสิตนะครับนี่ ของเป็นโกดังโกดังเลย ด้านในอีกนะ ก็น่าจะขายไม่แพงอะ มีเครื่องเสียงด้วยนะด้านในนะครับ ก็เป็นส่วนของ ขยะไฮโซนะครับนะ ผมก็จะเดินอีกรอบหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ กระเป๋า เครื่องเสียงอันนี้เสื้อผ้ากี่บาท35นะ เสื้อผ้า35 50 บาทก็มีนะครับ คนซื้อเยอะเลย
ต่อได้ไหม ต่อเลย
ที่300เถอะ
ที่ผมต่อได้ผมต่อเลยเนี่ย
อ๋อไม่ได้เลยพี่มันยังไม่ได้ใช้งานไม่ใช่มัน
แต่ผมก็คิดอยู่ว่าผมจะเอาไปใช้งานอะไรก่อน
เหมือนที่บอกจะแต่งลงแต่งร้านเนาะ
ผมเนี่ยมีหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปซื้อใหม่
คนก็เดินเยอะอยู่นะครับ
อะไร ขายอะไร โอ้ย หาเรื่องให้ผัวผมเป็น
คู่ละ99รองเท้า มืดแล้วนะประมาณน่าจะ6 โมงแล้วล่ะตอนนี้เขาเริ่มเปิดไฟกันแล้วนะ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางกลับนะครับวันนี้ก็สรุปก็คือ ฝนไม่ตกนะยังไม่ตกนะ พ่อค้าแม่ค้าก็รอดไปนะครับ ตลาดเดอะมิลล์รังสิต ปทุมธานีนะครับ
สวยใช่ไหมลูก ถามได้นะคะถามได้นะคะ อันนั้นป้าก็ไม่รู้มันมาเป็นเซ็ต20 เครื่องซักผ้าแป้งโล แป้งโล
อยากขายอ่ะ
อยากซื้อเปล่า
ตรงนี้เป็น โกดังญี่ปุ่นนะครับ เปิดใหม่เปล่าวะเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปดูเดี๋ยวดูข้างนอกก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น โกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะ เนี่ยโกดังญี่ปุ่นเลยยกมาทั้งโกดังเลย โกดังญี่ปุ่นมันก็ประกอบด้วยพวก ถ้วยโถโอชามนี่แหละอันดับแรกเลย ทุกอย่างเลยแหละคือ ที่เรียกว่าอยู่ในโกดังญี่ปุ่นนะ เครื่องเซรามิกมั่ง เนี่ยครับ ไม่ต้องไปเดินไกลนะเนี่ยโกดังญี่ปุ่นมาอยู่ใกล้ๆเนี่ย ผมไม่อยากเดินนะครับเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ออกข้างนอกแล้วกันนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวก ผงซักฟอก อาหารหมาแมวนะ มันอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ เก็บนานนะล้นสต็อกแล้วขายถูกๆนะ ถ้าชอบของถูกก็แวะมาแล้วกันนะครับ
มาผมจัด
จากสองคนไอ้บิ๊กได้ไหมเอาอีก
จะเดินเข้าไปดีไหมเนี่ย รู้สึกแน่นยังไงไม่รู้ ไม่เดินไปดีกว่ามั้ง
แล้วหาม้าเข้า
คนเยอะเกินนะครับ
ตะกร้อเลยเนี่ยได้
โอ้ผมไม่เข้าไปแล้วกันนะครับคนเยอะ เราเดินกลับแล้วกันนะครับวันนี้ก็เดินมาจนสุดนะครับ ตลาดเดอะมิลล์รังสิตปทุมธานีนะครับวันนี้ก็ประมาณ6 โมงนะครับ5 โมง6 โมง เปิดไฟกันแล้วนะ บรรยากาศก็คึกคักอยู่นะ ก็ถือว่า บรรยากาศคึกคักอยู่นะครับ
มีตังถึง